พาคุณผู้ชมไปดูนะคะอีกฝั่งหนึ่งที่ทางด้านท่านนายกเนี่ยก็จะต้องไปตอบคำถามนะคะก็คือทางฝั่งของสวค่ะที่เขาจะเตรียมซักฟอกรัฐบาลคุณเศรษฐาเนี่ยก่อนที่สวจะหมดวาระลงไปที่บอกว่าเป็นภารกิจเพื่อชาติให้ประชาชนได้เห็นเลยว่าสวเนี่ยมีประโยชน์นะแล้วก็จะซักฟอกจะถามคำถามที่มันเกี่ยวข้องกับปากท้องเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจการพัฒนาชาติต่างๆเนี่ยนะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะคุณเสรีสุวรรณภานนท์เนี่ยท่านก็ออกมาจี้ค่ะบอกว่าสวช่วยกันหน่อยนะคะออกมากดดันออกมาจี้ให้ท่านนายกเนี่ยเข้าสภามาตอบเรื่องนี้มาตอบกระทู้เหล่านี้ด้วยตัวเองนะคะแล้วก็ย้ำว่าจะต้องเป็นเดือนกุมภาพันธ์นี้เท่านั้นเพราะเดี๋ยวยื้อกันไปยื้อกันมามันจะหมดสมัยประชุมซะก่อนค่ะเรื่องนี้สมาชิกวุฒิสภาคุณเสรีสุวรรณภานนท์ที่เป็นคนขับเคลื่อนเรื่องนี้นะคะก็ออกมาพูดถึงความคืบหน้าหลังจากยื่นยติขอเปิดอภิปรายทั่วไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา
ค่ะ
153 ต่อประธานวุฒิสภาไปแล้วค่ะโดยประธานวุฒิสภาได้นำยตินี้เข้าที่ประชุมวิปเมื่อวันที่ 25 มกราคมล่าสุดมีการตั้งคณะทำงาน 1 ชุดนะคะประสานงานกับบรรดาสวที่จะเข้าร่วมอภิปรายยติแล้วก็รวบรวมประเด็นที่แต่ละคนจะอภิปรายด้วยตอนนี้มีการจัดทำแบบสอบถามค่ะเพื่อที่จะได้เห็นประเด็นที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะว่าสวแต่ละท่านจะลุกขึ้นอภิปรายเรื่องอะไรบ้างแล้วก็จะได้จัดลำดับการอภิปรายให้มันครอบคลุมประเด็น 7 ข้อและรัฐบาลก็จะได้จัดรัฐมนตรีรวมไปถึงท่านนายกเนี่ยมาชี้แจงด้วยตอนนี้อยู่ในระหว่างการดำเนินการนะคะถ้าเป็นไปได้เขาบอกว่าขออภิปรายภายในเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งก็อยู่ที่รัฐบาลจะพร้อมแล้วก็บอกวันที่สะดวกมาซึ่งอย่างที่เราทราบว่าวางแนวทางไว้เป็นจันทร์กับอังคารนะคะคุณผู้ชมก็คือ รัฐมนตรีเนี่ยครม.ต้องจัดรัฐมนตรีหรือนายกมาชี้แจงโดยเหตุผลแล้วก็ปัญหาค่ะแล้วก็นายกเนี่ยควรจะมาชี้แจงเองนะเพราะว่าเป็นการอภิปรายแล้วก็พูดกับรัฐบาลถ้าหัวหน้ารัฐบาลไม่มาความชัดเจนมันอาจจะไม่สมบูรณ์ไม่ครบถ้วนนะคะแล้วก็จะไม่ได้เห็นความตั้งใจจริงหรือนโยบายจริงของรัฐบาลด้วยท่านก็หวังว่าท่านนายกเนี่ยจะมาชี้แจงด้วยตัวเองค่ะ
ทีนี้พอถามว่าตอนนี้เนี่ยตัวญัตติยังไปไม่ถึงรัฐบาลเลยเป็นห่วงไหมว่าจะถูกดึงให้ไปอภิปรายพร้อมกับช่วงที่สสอภิปรายซึ่งก็อาจจะเป็นมีนาคมหรือเมษาไปเลยคุณเสรีบอกว่าอยู่ที่สะดวกค่ะความจริงใจแล้วก็สุจริตใจในการที่จะมาร่วมกันทำหน้าที่เหล่านี้เพราะว่าระยะเวลาที่สภาจะครบสมัยประชุมก็คือ 9 เมษายนเพราะฉะนั้นก็ต้องดำเนินการให้เสร็จภายในกุมภาหรือมีนาแต่สวไม่อยากจะให้ช้าถ้าหากอภิปรายในกุมภาได้ก็ถือว่าสะดวกเลยแล้วก็ไม่ต้องไปเสี่ยงกับช่วงที่จะหมดสมัยประชุมด้วย ผู้สื่อข่าวก็ถามต่อนะคะว่ามองการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลเอาไว้ยังไงที่ล่าสุดมีคนของรัฐบาลดันไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเรียกรับประโยชน์จากอธิบดีกรมการข้าวเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นประเด็นเอาไปสู่การอภิปรายด้วยหรือเปล่าคุณเสรีบอกว่าตอนนี้มีอยู่ในหัวเนี่ยนะคะมีอยู่ในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมแล้วก็การบังคับใช้กฎหมายซึ่งหลายเรื่องเลยทั้งหมูเถื่อนตีนไก่เองก็จะถูกนำเข้ามาพิจารณามาเป็นประเด็นด้วยนะคะก็ต้องยอมรับว่าการบริหารราชการแผ่นดินที่ผิดพลาดจริงๆเกิดขึ้นจากหลายภาคส่วนแม้กระทั่งประเด็นที่นำเสนอเกี่ยวกับการท่องเที่ยวซึ่งก็เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่รัฐทั้งนั้นเลยเรื่องของการทุจริตในภาครัฐในการตรวจสอบซึ่งเรื่องเหล่านี้ก็ต้องเอามาพูดกันจริงๆไม่ใช่มีแค่นี้ด้วยนะคะมีอีกหลายเรื่องค่ะแต่รวมอยู่ในหัวข้อเดียวกัน
ขณะที่รองเลขาธิการนายกนะคะคุณสมคิดเชื้อคงให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนี้ค่ะ
กี่ยวกับ สันทนาการทั้งหมด เพราะนั้นก็แต่ว่ามาตราของวาระสองเนี่ย
บอกว่าทางรัฐบาลรู้เรื่องทราบเรื่องแล้วค่ะกำลังพูดคุยกันอยู่ภายในรัฐบาลเองว่าจะให้เกิดขึ้นเมื่อไหร่หลังจากพูดคุยกันที่ประชุมครม.ก็ทราบว่า
ผมก็เชื่อว่ามันจะเป็นทำนองนั้นแล้วโดยเพื่อไทยด้วย เพื่อไทยก็ประกาศแต่ต้นว่า เราจะสนับสนุนเฉพาะ
รัฐมนตรีบางคนเนี่ยน่าจะพร้อมช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์คุณสมคิดบอกว่ารัฐบาลยินดีจะตอบข้อซักถามของสวนะคะเพราะมันเป็นอีกช่องทางที่รัฐบาลจะได้ชี้แจง
กฎหมายที่มาตราที่เกี่ยวกับใช้ทางการแพทย์ นะครับ ส่วนวาระสามก็จะคุยวันนี้ แต่แนวโน้มออกวาระสามหลายพรรคก็บอกว่า
ได้อธิบายตัวเองแหละว่าเราทำนโยบายอะไรกันมาบ้างในช่วง 4-5 เดือนนี้แล้วหลังจากนี้ทิศทางจะไปต่อยังไงนอกจากนี้คุณสมคิดยังบอกว่าหากสวสอบถามอะไรมาเชื่อว่ารัฐบาลไม่มีปัญหาค่ะตอบได้แน่นอนซึ่งตามปกติท่านนายกเนี่ยก็จะมาตอบเองอยู่แล้วนะคะเพราะท่านก็ไม่ได้มีปัญหากับการเข้าสภาพร้อมตอบทุกข้อสงสัยยกเว้นถ้ามีคิวไปต่างประเทศหรือว่าเดินทางเนี่ยอันนี้อาจจะติดแต่ว่าท่านบอกว่าท่านล็อกล่วงหน้ากันไว้เนี่ยท่านนายกเองก็อยากจะมาคุยอยากจะมาชี้แจงกับสวด้วยตัวเองค่ะ
ค่ะ อ๋อ สวก็เลยพยายามจะเร่งเพื่อให้ได้วันที่แน่ชัดที่ชัดเจนจะได้นัดนายกได้นะคะ
ค่ะ